สวัสดีครับ กับผมชื่อนายศิรวิทย์ พันธ์โคตร ชื่อเล่นชื่อว่า Faro อายุ 18 ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนดอนบอสโกวิทยา จังหวัดอุดรธานีครับ คะแนนเฉลี่ยสะสมคือ 3.01 และรางวัลวิชาการที่สร้างความภาคภูมิใจ ก็คือการเป็นประธานโครงการปันรักสู่รุ่นน้องให้ท้องอิ่ม ปันรอยยิ้ม ปันความรู้ครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับ จัดขึ้นที่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านแม่ชีเทเรซา จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งใช้ทักษะในด้านจิตสาธารณะ ความเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ พร้อมทั้งยังส่งเสริมด้านวิชาการให้กับน้องๆ โดยการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ ซึ่งโครงการนี้นะครับทำให้ผมได้รางวัลเยาวชนผู้นำดีเด่น โรงเรียนดอนบอสโกวิทยา ประจำปีการศึกษา 2562 อีกด้วยครับ สำหรับผมแล้วนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ คือผู้ที่สามารถแก้ไขภาวะฉุกเฉินของผู้ป่วยอย่างถูกต้อง รวดเร็ว และกระทบต่อผู้ป่วยน้อยที่สุดครับ ประเทศไทยเรานะครับจำเป็นต้องมีนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์เป็นอย่างมาก เนื่องจากการรักษาพยาบาลนะครับ ยังไม่ทั่วถึง เพราะประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่มีความเจริญกระจุกอยู่แค่พื้นที่ในเมืองหลวง รวมทั้งโรงพยาบาลก็เช่นกันทำให้โอกาสการรักษาพยาบาลมีความเหลื่อมล้ำและยังไม่ทั่วถึง ประเทศไทยเราจึงจำเป็นต้องมีนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ในทุกชุมชน เพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันเวลาทุกพื้นที่ เหตุที่ทำให้ผมอยากจะเป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ เนื่องมาจากเมื่อตอนที่รับหน้าที่เป็นหัวหน้านักศึกษาวิชาทหาร ได้มีโอกาสช่วยปฐมพยาบาลเพื่อนที่รับบาดเจ็บจากการฝึกจนมีอาการดีขึ้นทำให้ผมรู้สึกดีใจ ภูมิใจ จึงเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้ผมอยากจะเป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ อีกทั้งผมยังเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ว่าเป็นผู้เหมาะสมกับวิชาชีพนี้ เพราะผมรักในการช่วยเหลือ รักในการเป็นผู้ให้ ดังนั้นคุณสมบัติข้างต้นบวกกับความศรัทธาและมุ่งมั่น จึงทำให้ผมเชื่อว่าผมจะเป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ที่ดีของประเทศไทยได้ครับ กับผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจ จะพัฒนากลไกระบบการทำงานให้มีการเข้าถึงผู้ป่วยอย่างรวดเร็วในทุกพื้นที่ โดยให้ประชาชนนะครับ มีส่วนร่วมในการแจ้งเหตุการณ์ผ่านทางการใช้โซเชียลทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือดูแลกันในชุมชน นักปฏิบัติการฉุกเฉินต้องลงพื้นที่ทำความรู้จักผู้คน พื้นที่เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และส่งผลให้เกิดเครือข่ายการดูแลกันในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ